พระโพธิสัตว์ใช้สมุนไพรธรรมชาติในการรักษาบาดแผลของนกกระเรียนด้วยความอ่อนโยน เมื่อเวลาผ่านไป นกกระเรียนได้บินกลับไปยังท้องฟ้า แต่ในครั้งนี้ นกกระเรียนได้กลับมาขอบคุณพระโพธิสัตว์ โดยการพาเขาบินไปยังสถานที่ที่มีอากาศดี และอุดมสมบูรณ์ด้วยอาหาร พระโพธิสัตว์เข้าใจว่า การทำทานเป็นส่วนสำคัญในชีวิต และความรักที่เรามีให้กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดทำให้เรามีความสุขและสมบูรณ์ในชีวิต การให้ทานและการช่วยเหลือผู้อื่น คือการสะสมบุญที่ยั่งยืน ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง พระพุทธองค์ทรงเทศน์ให้ข้อคิดเรื่องการช่วยเหลือและให้ทานต่อผู้อื่น ไม่เพียงแต่จะทำให้ชีวิตของผู้อื่นดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เราสามารถเติบโตทางจิตใจ และเห็นคุณค่าของการให้ ซึ่งเป็นการสะสมบุญที่จะนำพาไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนในที่สุด สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นธรรมทาน ส่งต่อความดีแด่ผู้อื่น